Yes!
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับ วันนี้มาเจอกันวันที่ 20 เมษายน ปี 67 ครับเพื่อนครับ มีข่าวมาแจ้งอย่างด่วนเลยวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถสีส้มนั้นเพื่อนนะ เป็นรุ่น Smart Cab 2.4 J Plus เกียร์ธรรมดาปี 16 กับปี 17 นั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เดินชมนะครับว่าในส่วนของรถที่เข้าร่วมโครงการตอนนี้มีอยู่ 35 คัน และในส่วนของ 35 คัน มีรถราคาไม่ถึง 200,000 บาทอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ ราคาแรกก็คือ 189,000 บาท มีอยู่แค่ 3 คันนั้นเพื่อนนะ มีอยู่แค่ 3 คัน และอีกหนึ่งราคาคือราคา 199,000 บาท มีอยู่ทั้งหมด 7 คันนั้นเพื่อนนะ และราคา 229,000 บาท มีอยู่ 7 คันเช่นกันครับเพื่อนครับ ใครสนใจรีบโทรมาในส่วนของในคลิปวิดีโอชุดนี้เลยบอกได้เลยว่าใครพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยในส่วนของราคาอันสุดท้ายคือราคา 249,000 บาท ตามในที่เพื่อนๆเห็นในจอทีวีหรือจอมือถือตอนนี้นะครับ นี่คือรุ่น J Plus ครับเพื่อนๆครับ มีอยู่ 18 คันนะครับสำหรับราคาที่เป็นราคา 249,000 บาท ผมจะแบ่งเกรดเป็นแบบนี้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวชมหน้าจอไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของราคาเฉพาะตัวแคปนะเพื่อนนะ เฉพาะตัวแคปนะครับ ราคา 189,000 บาทนั้นเลขไมล์จะอยู่ประมาณ 200,000 ถึง 250,000นะครับผม 250,000นะตัวเตี้ยนะตัวเตี้ยนะ และราคาที่เป็นราคา 199,000 เลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณ150,000ถึง 200,000นะเพื่อนนะ และราคา 229,000 ก็เลขไมล์ตั้งแต่ 100,000 ขึ้นมาจนถึง 160,000 นะครับผม และสุดท้ายก็คือในส่วนของ 249,000 ทำราคาอยู่ตอนนี้ 18 คัน เลขไมล์ตั้งแต่ 40,000 ถึง 90,000 เพื่อนครับ ไม่ต้องรีรอกันนานนะครับ ใครสนใจล็อกทะเบียนไว้เลย แล้วส่วนตัวรถตอนนี้ยังอยู่ที่ตำบลแสมขาวนะครับผมตำบลแสมขาวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือทั้งหมดนะครับเป็น 2.4 J พัดเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะ เอาละเพื่อนๆคนไหนที่มีความสนใจอยากได้ เจ้าตัวแคป J Plus มีทั้ง คอกที่เป็นคอกเหล็กอยู่บน หลังคาแคลรี่บอยนะครับอันนี้เป็น4ประตูไม่ใช่นะ มันจะเป็นแคปทั้งหมดมีอยู่35คัน ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับแล้วก็ล็อกในส่วนของ ชอบในส่วนของไมล์น้อย หรือราคาถูกหมายถึงราคา 189,000 บาทมีอยู่แค่3คันเองเลขไมล์ 200,000 หน่อยๆถึง 250,000 นะครับ บอกได้เลยว่า ผม แจ้งเพื่อนๆอย่างเร็วเลยเพราะว่าเมื่อคืนได้เมลมาแล้วก็รีบ บึ่งมาแต่เช้าเพื่อที่จะมาทำการบ้านให้เพื่อนๆนี่แหละครับ นี่ฮะพาชมรถมีอยู่แค่35คันเท่านั้นนะเพื่อนนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่เลยเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนเห็น รถนี้ก็จะเป็นแคลรี่บอยทรงหัวเก๋งแล้วก็มีโครง เหล็กบนหลังคาเห็นไหมฮะเพื่อน นี่ ส่วนเพื่อนๆสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไมล์ที่เป็นไมล์ ไม่ถึงแสนนะครับ ก็แจ้งผมมานะครับเดี๋ยวผมดูในส่วนของ ตัวรถให้แล้วก็ ตัวรถเนี่ยอยู่ที่อำเภอแสมขาวอย่างที่แจ้งนะเพื่อนนะแล้วส่วนของ ตอนนี้ผมถ้าผมแนะนำนะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ จองทะเบียนไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผมมี รายละเอียดอยู่ว่าเลขไมล์ คันนี้คัน อย่างคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่อย่างเงี้ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลเมตร รีบแจ้งนะครับมีอยู่18คันเองผมบอกเลยว่ามีเหมาแน่นอนนะครับ ราคาแบบนี้ ราคาแบบ ทำราคาเอาง่ายๆว่าตอนนี้ราคา เป็นราคาต้นทุนของ ที่เรา ได้ซื้อกลับจากหน่วยงานมานั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้ แจ้งเพื่อนๆเลย ในส่วนของลานแสมขาวนะครับเดือนเมษาปี67นี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคนที่จะมาดูรถต่อไปก็ต้องไปดูที่สาขา เทพารักษ์และสาขาบางนาเป็นหลักนะเพื่อนนะ ส่วนผมก็ประจำอยู่2ที่แล้วครับ ส่วนสุรวงศ์จะเป็นสำนักงานใหญ่นะครับรถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นรถ VIP เอาละเข้าเรื่องกันเลยเพื่อนนี่คือ ไล่ไปเลยนะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ 2เท่าคอควาย8533ใครอยากได้คันนี้แคปหน้าจอ แล้วสอบถามมาได้เลยเพราะว่าผม ไม่แน่ใจว่าคือตอนนี้รถมันล็อกอยู่นะครับก็ ให้เพื่อนๆดูรถเอาแต่ละคันสวยทั้งนั้นเลยฮะคันที่2คือ2เท่าคอ8536อันนี้คือทรงเคลลี่บอยเสมอเก่งแล้วก็มีโครงเหล็กอยู่บนหลังคาเหมือนกันนะเพื่อนนะ อย่างนี้เลยนะครับ คันที่3อันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆในส่วนของรถที่ยังอยู่ในลานแสมขาวนะ2เท่าคอ8537ครับ 8537 ก็เป็น 2.4J plus เหมือนกัน ไปเรื่อยๆครับ ผมจะไล่ จนสุดคันสุดท้ายนะ มันมีบางส่วนที่ ทยอยนะครับ ไปอยู่ที่สาขาเทพารักษ์กับ สาขาบางนาแล้วนะครับ แต่ส่วนมากก็จะถูกจองไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ราคาเนี่ยเพิ่งเปิดมาวันที่ 21 ตอนประมาณ เกือบจะ2 ทุ่มแล้วผมเจอเมลรีบเปิดแล้วก็อ๋อรีบมาทำการบ้านเพื่อนๆโอเค คันที่ 3 จะเป็น 2 เท่าคอ 8538 ครับ รถสวยทุกคันนั้นเพื่อนนะ ราคานี้เราปรับสภาพเฉพาะเคลือบสี ดูดฝุ่นภายในนะครับ ส่วนของ การเคลมสีหรือว่าการปรับสภาพภายนอก เราจะไม่ได้ทำให้นะเพื่อนนะ เป็นราคาพิเศษจริง ๆ ครับ โอเค คันที่ 4 ครับ 2 เท่าคอ 8541 ใครชอบคันไหนแคปหน้าจอมานะครับ แล้วก็สอบถามมาเลยว่ามันเลขไมล์เท่าไหร่ เพราะว่าผม ไม่มีกุญแจนะ ทางเจ้าหน้าที่เขาเก็บกุญแจหมดเลยนะครับ ต่อไป คันนี้จะเป็นแคป แคลิบอยยกสูงนะ ไอ้ไปถึงตัว 2 ชั้นแคลิบอยทรงสูงนะครับ แล้วก็มีโครงเหล็กอยู่บนหลังคา คันนี้จะเป็นทะเบียน 2 เท่าคอ 1934 ครับ 1934 ครับ สีส้มปี๊ดแบบนี้เลย รถสวยทุกคันนะเพื่อนนะอ่ะอีกคันข้างๆครับโทษที คันข้างๆนี้ก็เป็นแคปเหมือนกัน แต่ไม่มีโครงเหล็กบนหลังคา 2 เท่าคัง 1961 ครับ 2961 คันนี้จะมีแผนตัวกันชนหน้า นะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าหน่อยนะครับ อันนี้เรามีใบเคลมให้แต่ว่า เพื่อนๆก็นำไปปรับสภาพเองได้นะครับ ในราคานี้อ่ะ ในส่วนคันต่อไปครับจะเป็น 2 เท่า คอระฆัง 1938 ครับ 1938 ก็เป็นแคลิบอยทรง 2 ชั้นนะครับ ทรงสูงมีโครงหลังคา นะครับ มีโครงเหล็กบนหลังคา คันต่อมาครับเพื่อนครับ เป็น 2 เท่าคัง 1977 ครับ ใครชอบคันไหนแคปหน้าจอแล้วสอบถามราคาได้นะ 1977 จะมี รอยเบียดอยู่มุมบังโคลนหน้าซ้ายนะเพื่อนนะ คันนี้คันต่อไป คันต่อไป เห็นนะเพื่อน คันต่อไป ผมจะพยายามเดินให้มันครบทุกคันนะเพื่อนนะ มีอยู่คันหนึ่งครับแคปอยู่ตรงนู้น ส่วนพวกนี้จะเป็น4ประตู4ประตูตอนนี้ยังไม่ได้ร่วมโครงการนะเพื่อนนะ ยังไม่ได้เข้าร่วม อ่ะ คันนี้จะเป็น 2เท่าคอระคัง 1960 เป็นทรงเหมือนกันเลยก็คือแคลิบอยทรงสูง มีโครงหลังคาเหล็กนะครับ อยู่บนหลังคา นะเพื่อนกุญแจเปิดไม่ได้นะผม ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บหมดเลยนี่คือหนึ่งปัญหาที่เราจะต้องย้ายไปอยู่ที่ พื้นที่ของเราครับเพราะที่นี่จะเป็นพื้นที่เช่า ระเบียบในการกฎเกณฑ์ในการที่จะมาดูรถมันค่อนข้างเยอะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับทางส่วนกลางก็เลย ไม่เช่าแล้วนะครับก็จะกลับไปอยู่ที่พื้นที่ของเราก็คืออยู่ที่หลักๆก็อยู่สี่แยก นะครับสี่แยกคลองขุดเทพารักษ์ที่เพื่อนๆหลายคนเคยไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สาขาใหม่ก็คือที่ไบเทคบางนาอ่ะ คันต่อไปเขาจะเป็น2เท่าคัง1933 2เท่าคัง1933สวยมากทุกคันนะครับเพื่อน อันนี้ยังไม่ได้ไป ล้างยังไม่ได้ไปขัดสีสวีวันให้นะครับจะเป็นแบบนี้เลย อย่าลืมนะครับรถเป็นรถเกรด A นะเพื่อนนะแล้ว18คันที่เป็นราคา 249,000 เลขไมล์ตั้งแต่ 40,000 ถึง 90,000 รีบเลยอ่ะคันต่อไปก็จะเป็นแคลิบอย ทรงสูงแต่ไม่มีคอกนะครับไม่มีโครงหลังคา ทะเบียนจะเป็น2เท่าคัง1935สวยครับเพื่อน คันนี้มีแก้มซ้ายนะครับแก้มซ้ายกันมุมซ้ายหน่อยกันชนมีครูด ไม่น่าเกลียดครับราคานี้ คันต่อไปครับจะเป็น2เท่าคัง1976ครับเพื่อนๆ เป็นทรงหลังคาแคลิบอยเหมือนกันนะครับและไม่มีโครงเหล็กนะ นี่แบบนี้เลยครับ ยาวๆเลยเพื่อนๆคนไหน ติดตามผมอยู่แชร์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ กำลังมองหาอยู่ญาติๆหามองรถหา มองเอารถไปใช้เป็นแคปนะครับโดยเฉพาะเครื่อง 2.4 เนี่ยเอาไปทำมาหากินต่อได้เลยอ่ะคันต่อไปเป็น2เท่าคัง1975 1975 เป็นแคลิบอยทรงสูงเหมือนกันไม่มีโครงหลังคาเหล็กนะครับ แล้วแต่รถแต่เพื่อนๆเลยนะครับเลือกเอาเลยนะครับผมไม่ได้ลง detail ลึกนะครับ อ่ะจะเป็นคันต่อไปจะเป็น2เท่า คัง1967ครับเพื่อนๆ1967ก็จะเป็นแคลิบอยทรงสูงแล้วก็มีโครงหลังคา นะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็นรถเกรด A นะครับที่เป็นเลขไมล์โดยเฉพาะเลขไมล์ไม่ถึงแสน รีบมาเอาเลยนะครับสำหรับบริษัทก็ยินดีเลยนะครับเน้นซื้อสดนะเพื่อนนะลืมแจ้ง รถพวกนี้เวลาจัดไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะไฟแนนซ์ยากนะครับ เพราะเป็นรถดัดแปลงปรับสภาพสีอ่ะคันต่อไปครับจะเป็น2เท่าคัง1966กันเพื่อน1966กันชนหน้ามีเบียดหน่อยนะเพื่อนนะคันนี้ เนี่ยกันชนหน้าจะมีเบียดหน่อยนะครับ โอเค คันต่อไป นี่นะครับคันนี้ สวยครับเพื่อนๆครับกันชนหน้ามุมขวาก็มีโดหน่อยนะครับก็ตามสภาพครับ ราคานี้ หูคันนี้สวยเพื่อน2เท่าคอ8535เป็นแคลิบอยทรงหัวเก๋งเป็นทรงที่ขายดีนะเพื่อนนะเพราะว่าเวลาวิ่งไกลๆหรือว่าวิ่งด้วยความเร็วเนี่ย มันมีต้านลมเพื่อนๆแล้วก็ ผู้โดยสารด้านหลังแคลิบอยสามารถนั่งได้นะเพื่อนนะเพราะมีกระจกเปิดปิดได้ โอเคคันต่อไปเลยครับเป็น ทรงเดียวกันเลยแคลิบอย ทรงหัวเก๋งครับทะเบียน2เท่าคอ8539ใครอยากรู้เลขไมล์ราคา แคปหน้าจอคันที่เพื่อนๆดูแล้วชอบ ส่งข้อความใน ลิงก์ไลน์มาได้เลยผมส่งข้อมูลให้2เท่าคอ8534 2เท่าคอ8534โอ้โห สวยครับ และที่สำคัญเพื่อนๆเอ๋ย เลขไมล์มี200,000กว่าเลขไมล์200,000กว่าเนี่ยอยู่แค่880,000เองอ่ะคันนี้2เท่าขอ3464อ้าว คันนี้ไม่มีแคลิบอยเป็นทรง โครงเหล็กนะครับ ใครชอบแบบไม่มีแคลิบอยมี1คันครับ มี1คันครับ เอาไปขนมันขนอ้อยได้เลยนะครับคันนี้ ย้ำอีกที2เท่าขอไข่3464ครับ อยากทราบราคาแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมได้เลย โอเค ในส่วนของลานที่เป็น โครงส้มนะครับ สีส้มที่ทำราคา ที่ผมไล่มาทั้งหมดนั้นตอนนี้รถอยู่ที่แสมขาว นะเพื่อนๆนะใครสนใจหนังที่ผมแจ้ง แคปหน้าจอมานะครับแล้วก็สอบถามในส่วนของ ราคาและเลขไมล์ผมมาได้เลย ผมย้ำนะซื้อสดนะครับไม่มีแวตนะครับ เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ 2,700 บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบโทรมาสำหรับคลิปนี้ดีๆผมรีบ มาตั้งแต่เช้า เพื่อนๆเอ๋ยรีบเลยนะครับราคาแบบนี้หาไม่มีแล้วราคาต้นทุนเลยอันนี้ทำโปรโมชั่นหลังจากที่เราจะหมดสัญญาเช่าในส่วนของลานเก็บรถที่แสมขาวอำเภอบางปะกงเดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่ นู่นแหละครับเทพารักษ์กับบางนาเดี๋ยวไปเจอกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ